ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อรับอาหารจากแม่กลองไปส่งให้กับลูกค้าเอกชัยบางบอนของเรานั่นเองนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านเจยุปลาทูซาเตียนะครับผม 3 ชูชี3กล่องปลาทูแดดเดียว8ตัวแบบไม่ทอด ร้านนี้เป็นร้านดังของแม่กลองมากเลยนะครับผมถ้าใครมาที่แม่กลองเนี่ยต้องไม่พลาดร้านนี้เลย เรากำลังไปร้านขนมต้มคุณยายนะครับร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังของแม่กลองเลยนะ ร้านต่อไปเราจะไปที่กล่องเม้งบะหมี่ลิ้นชักนะครับผมร้านนี้เขาบอกว่าเปิดกันมาเป็น100 ปีแล้วนะที่แม่กลอง โหเดินไกลเอาเรื่องอันเนี้ย
แม่กลองนี่รถติดจริงๆนะฮะรถเยอะมาก
อากาศร้อนแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของ PokPok เราเลยนะครับที่จะนำความอร่อยไปส่งให้กับลูกค้า
จะมีอีกเจ้าหนึ่งค่ะ
ก่อนก็ได้สาว เอาบะหมี่ไว้ในลิ้นชักนะครับเป็นการเก็บบะหมี่ของคนสมัยก่อนเนาะก็ยังคงความคลาสสิกนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าร้านเลย ต่อไปเราไปที่เกาเหลากรุงไทยกันครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ กองเม้งบะหมี่ลิ้นชักเลยสวัสดีครับแก่ง PokPok ครับ มาเลยครับเอาทีละคนเลยก็ได้พี่ไว้ใจผมจะไปละ <laughs> พรทิพย์โอเคอุหนึ่ง แมวมีไหมไป ต่อไปเราจะเดินทางกลับไปที่รถกันนะครับที่แสนไกล ต่อไปเราไปกันที่หมูสะเต๊ะแม่กลองนะครับร้านนี้เราไปรับที่บ้านเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับผมเพื่อรับ นำอาหารจากแม่กลองเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าแถวเอกชัยบางบอนแล้วก็พี่ๆ partner เส้นอื่นเราจะเอาไปให้พี่ partner ด้วยนะครับผมที่ตลาดฟู้ดวิลล่าเพื่อจะได้แยกย้ายจ่ายออกไปให้แบบทั่วกรุงเทพเลยนะครับผม PokPok ส่งฟรีไม่มีค่าส่งครับให้ PokPok บริการนะครับ